เป็นคนที่เข้ามาดูครั้งแรกก็ติดตามเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอให้ก้าวหน้าไว ๆ ครับ เพราะถ้าก้าวหลังจะโดนบล็อกกิน ชอบเสียงพี่อะ
อัน
เป็นเอกลักษณ์มาก เสียงพี่โคตรเกย์ เลย
ใช่เหรอมีด้วยเหรอ
อุ๊ย
เขากดไลค์ไปยังอ่ะกดไลค์ไปแล้วยัง
กดไปแล้ว เก้า วันที่แล้ว
เอาเหรอเอ้ยอะไรอ่ะ
<chuckles>
อย่ามาใจกันเลยแถวนี้นะครับ
ชนกลุ่มน้อยของเราขึ้นเป็น สองพัน ซับแล้ว รอหัวหน้าเผ่าชุมชนขนาดกลางกลับมาไลฟ์นะคะ <chuckles>
ได้เลยครับผมเดี๋ยวทำทุกอย่างเสร็จสรรพเดี๋ยวกลับมาไลฟ์ครับ
รอซัปพอร์ตคลิปหน้า ๆ ต่อไปเลยค่ะ
ยินดีมากครับถ้าเกิดว่าอยู่กันไปยาวๆถึง ยี่สิบแปด ล้าน sub ตามเป้าหมายของพวกเรานะครับ
พี่แพงเพิ่ง ยี่สิบ ล้านซับเอง
อ๋อเหรออ๋อเหรอเราแซงพี่แป้งไปเลยแล้วพี่แปลกคู่แข่งพี่แป้ง
เป็น เป็นเพราะว่าคลิปของพี่ดีเกินไป พี่ถึงวิวดี หัวใจสีฟ้า เปลวไฟ เปลวไฟ หัวใจสีฟ้า กดไลก์ กดไลก์หัวใจสีฟ้า
อันนี้ไม่ต้องอ่านก็ได้นะจริง
อ๋อ เหรอ ๆ เปิดฟังก่อนนอนเลยครับแบบนี้
ๆเออหลับแน่นอนนะฮะผมก็หลับเหมือนกันใช่
<chuckles> ชอบ
เขินอ่ะใช่ป่ะเขาตอบว่าเขินป่ะเลยผิด <laughs> ใช่ป่ะเขิน
ดูก่อน เขิน เขินแล้วก็ตัวหนอน เขิน ขออย่างเดียว ขอคลิปเยอะ ๆ เราเป็นคนนอนยากชอบหาคลิปฟังกล่อม เจอคลิปนี้ไปลื่นหูมาก แต่เสียดายมาเจอคลิปนี้ตอน เจ็ด โมง
<laughs> ว้ายนั้นนอนตอนเจ็ดโมงแล้วกัน
แล้วก็คอ คนที่มีกดไลก์เยอะที่สุด ก็คือ เสียงเหมือนมีคนมาเล่านิทานให้ฟังเลยค่ะ ดีมาก อยากรู้เลยว่าถ้าเล่น mod ผีจะเป็นยังไง เล่นแล้วนะ
เอ่อไม่เล่นนะฮะไม่เล่นนะฮะอันนี้ไม่ต้องหวังเลย <laughs> ไปดูคอมเมนต์ได้นะแฟนในร้อยวันนะนะร้อยวันธรรมดา
ให้อ่านทั้งหมดเลยเหรอ
เยอะไหมอะ
หก แปดสิบ มั้ง ถ้าจำไม่ผิด
แปดสิบเลยเหรอหูเยอะไปวะ
ใช่
หกสิบเองเปล่า
แปดสิบสอง
หูแปดสองเลยเหรอ
ใช่
ทุกคนได้โปรดหยุดคอมเมนต์
อ้าว <chuckles> ใครคิดว่าคลิปนี้ธรรมดาทำง่าย ๆ ไม่มีอะไร แต่ขอบอกเลยว่าไม่จริง เพราะอันดับแรกเราต้องหาแฟนให้ได้ก่อน แค่นี้ก็ยากแล้ว
จริงครับพี่คนนี้น่าจะเป็นพี่คนดังปะกีวีปะแฟนชื่ออะไรวะ
ใช่ใช่ ๆ Kiwi Redstone
เออเออคนนี้คนนี้เขานั่งดูแกอยู่อะไรเงี้ยโอ้เจ๋งตกใจเลยแกมาคอมเมนต์อ่ะเฮ้ยไม่จริง
<chuckles>
ไม่จริงนะ แต่แต่พี่แกก็พูดถูกนะเออเรื่องที่ว่ามันไม่ได้ทำง่ายๆนะอะไรเงี้ยใช่เราแค่นั่งเล่นเกม
ค่ะ
มาพาก <laughs> ดูง่ายจังวะ
<chuckles>
<laughs> ดูง่ายจังเลย
ชอบมากเลยครับ
มีแฟนแล้วครับ
<chuckles> สู้ ๆ ครับพี่ ค่อย ๆ ทำไปเรื่อย ๆ
สู้อยู่แล้วครับน้องเอาอีกคนปะล่ะ
First in and the last out.
<chuckles>
Never tried to go the fast.
นักเลงเลยเหรอ่ะนักเลงเลย
เล่นเกมนี้หน่อยครับ Stardew Valley
ไม่มีคนมาคอมเมนต์ด้วยเหรอว่าจะดีไปเลยฮะใช่ปะ
มีแฟนแฟนเคยพูดแล้ว
หรอ
แฟนเคยพูดแล้ว แฟนลืม
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่แฟนเคยพูดกับเขาแล้วว่าแบบแฟนมีคนมาคอมเมนต์ว่าอยากให้เล่น Stardew Valley ด้วย แต่เขาก็อยากจะเล่นอยู่เหมือนกัน แฟนเคยพูดแบบนี้
อ่างั้นเล่นไหมเกมหน้างั้นนั้นโอเคงั้นเดี๋ยวเล่น Stardew ให้นะฮะเดี๋ยว
ได้
Stardew ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เดี๋ยว ย้ายมุงย้ายบ้านเสร็จสับแล้วเดี๋ยวไปอัดกันไหมแบบเป็นแบบว่า feel live เลยอะไรเงี้ยร้อยวัน
ได้
น่าจะดีนะคนน่าจะชอบกัน
เสียงเพลินมาก
จริงครับผมก็เพลินเหมือนกัน
หมายถึงเวลาเล่น
ใช่เวลาเล่นไงทำไมไม่ถึงอะไร
หมายถึงคิดว่าเวลาทำงานเวลาตัดเพลินมาก
ว่าแต่เวลาตัดก็เพลินนะเพลินมากๆเลยเวลาตัดเสียงตัวเองมันแบบว่าดีไงมันเกิดมาเสียงหล่อเลยอะก็เป็นอย่างนี้แหละครับไอ้พูดมีแฟนแล้วแถมเป็นเสียงไม่หล่ออีกวายวาย
อา อืม กดไลก์ หนึ่ง ครั้งเท่ากับตบ สิบ ทีครับ บอกอย่างงี้เลยครับ
โอ้ย ระวังไลฟ์พุ่งนะฮะ <laughs>
<laughs> สนุกมากเลยครับ
รู้ครับรู้ครับว่าสนุกนี่ไง
อืม
<laughs> ทำงี้คนคนไม่รักหรอกเลย
<chuckles> ทำยาวกว่านี้ได้ไหม?
<laughs> ไม่เอ้ยได้ได้ได้
<laughs>
<laughs> ทำยาวกว่านี้ได้ครับเดี๋ยวจะเลิก เดี๋ยวทำคลิปยาวกว่านี้ครับ
แฟนพี่สวยไหม เป็นสาวประเภทอะไร?
ประเภทสองฮะ
ฮะ <laughs>
<laughs> อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นก็น่ารักนะแฟนสวยครับ
ทำไมไม่ค่อยเห็นแฟนพี่เลยครับ
อ๋อแฟนพี่ตายครับ
<laughs>
<laughs> แฟนพี่ตายบ่อยครับก็เลยไม่ค่อยเห็นใช่อันนี้ผมตอบตอบไปเลยนะตอบไปเลย
แฟนมีช่องไหมอะ?
เอ่อกำลังจะมีฮะใช่เพราะว่านางขี้เกียจทำอยู่เดี๋ยวนางนางขยันก็จะมีฮะแล้ว
มีแล้ว มีหน้าปกแล้ว มีช่องแล้ว
อ๋อเหรอไหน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 ให้ให้เอาขึ้นได้เลยไหมหรือว่าไง
ยัง ยังไม่พร้อมอุบอิบไว้ก่อน
ได้พอได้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 
กลับไปทีมีคนติดตาม หมื่น คน ไรเงี้ย